พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จักองศาพ่ออยู่ทางพุ่นจักองศา หนาวบ่
ลูกครับกลับไปไม่ได้
ออกจากกองไฟบ่ได้สิพ่อ
ไม่รู้เลยเสียงโทรศัพท์มาเล่นมาบ่ทัน
<laughs> โอ้หนาวคักทางพี่ก็ได้แปดองศาไหมพ่อ
คือกันล่ะ
โอ้โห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 
อยู่ภาคเดียวกันก็คือจังว่าเนาะ
ครับ
มันของเก่ามันอยู่ใกล้ภูเขาปานใดหรอกวะ
ครับบ่ใกล้ปานใดดอก
มันพอนี่ดิใกล้ภูเขาอ่ะ
ใกล้ภูเขาแห่งสิหนาวคักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อู้ปีนี้
แถวทั้งทุ่งไร่หัวว่ามันออกจากกองไฟเอาไว้แล้ว
ปีนี้หนาวอีหลีวะ ปีกายบ่หนาวดิ
ครับ เออเอาวางไหน
ก็แก้มือแก้มือเอาเหล้าก่อน
แก้มือพ่อ
แก้เสีย
ครับ
โอ้ห่างงวดโลกครับปุดเดือก
หาแล้วบ่พ่อ
หาแล้วติ
หาแล้วเขานับเบิ่งอ่ะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่งบ่ลงแล้วเนี่ยพอลืมบ่เขาสั่งกระชิฟื้นขึ้นแล้วบ่ลืมอันเรียกฝันบ้านเลขที่นั่นน่ะ
ฮะ โอ้
หนึ่งวันที่หนึ่งสามเก้านั่นน่ะ
โอ้เออแมนแมนแมน
ลืมบนนี้เอาตั้งแต่เลขขับอีแจ๊กไปโชที่ประเด็นอ่าในเรื่องผมนั่น
บ้านเลขที่หนึ่งสามเก้ามันออกหนึ่งสามถึงสามเก้าเลยมันว่าพ่อ
แม่น
โอ
วัด้
ย
เอาไปแล้วบัดนี้วันที่โชคคือโชคอีกบ่ตามคนก็มันโชคก็เข้าบ่โชคก็บ่เข้าตอนเราสนุก
ครับโอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอามือนี้เอาไหมมือนี้เอาไหม
เอาหนึ่งตัวแล้วบัดนี้
น้อยๆตัวที่พ่อ
ถือกระตุ้น ครับ
อ่ะลองเบิ้ง
เรามองเนาะ
เด่น
ครับ
เดือนเก้าเดือนสามเดือนเจ็ด
เด่นเก้า
เดือนสาม
เด่นสาม
เดือนเจ็ด
เด่นเจ็ด ครับ
จับคู่ไว้เก้าสามสามมือคนน่ะ
เก้าสาม
เจ็ดสาม
มีหลายหางบ่พ่อ
จ้ะ
บ่หลายเก้าสาม
เมื่อไหร่ เจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสามก่อน
FC
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ครับ
แล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
นี่จะครูเลือกสามบอก
สี่ครับ
สี่
ครับ
เจ็ดสี่สองศูนย์
สองศูนย์โอ้ มานำกันอวดหลวดเลยบัน
หกศูนย์
หกศูนย์
ตัวระวังหาแปด
ตัวระวัง ตัวระวัง ตัวตัวระวังนี่ตัวสำคัญห้าแปดนี่เป็นยังไงพ่อเป็นยังไงฝันบ่เนี่ย
ครับ พอเลขอัน มันมานั่นเด้
เออ
ตัวท้ายนั่นเจ้าเจ้าเห็นบ่
เออครับผม
อยู่ต้นมันนั่นน่ะ
ครับ
มันแม่มันหนีมันก็บ่หนีมันทุกตัวเนี่ยมันติดทุกตัวทุกแถวอยู่เนาะแม่นบ่จะว่า
ครับ
เอาเท่านั้นละ
เอาบาทนี้ตัวหนักพ่อตัวหนัก
นักอะเจ็ดสี่ห้าแปดเอาทั้งสี่ตัวเลย
อืม
โอ้เลขสี่ตัวบ่
เออเจ็ดสี่ห้าแปดถ้าบ่ถือกับที่เสาขาตาเฮ็ดจังไดเนี่ยรัฐบาลไทยบัดนี้น่ะ
ครับเจ็ดสี
เจ็ดสี่่
ห้าแปด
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 อืม
นั่นละเจ็ดสี่แล้วก็ห้าแปด
คู่ใดสิให้เน้นบ่นี่
ทั้งสองเลย
ทั้งเจ็ดสี่เอานี่ เป็นจังสี่
เจ็ดสี่ห้าแปด
เจ็ดสี่แล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด ห้าแปดตัวระวัง
ครับ
ห้าแปดตัวระวัง
เอาหน่อยๆแข็งๆมึงรู้มันที่ถือบ่
ตัวซ้ำ
น้อยๆแข็งๆเนาะพ่อเนาะ
เลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวตัวใดเก่งตัวใดมาแห้งพ่อ
มันแปดแล้วล่ะ
เอามันก็มีเก้าสามเจ็ด
นั่นละวันนี้พ่อหลงพ่อหลงตาลาย
เอาบ่
เออก็เท่านั้นละเอาไปเอาจังเท่านั้นโลดอะเพราะว่าแป้นเด้โอ้ยตัวละสิบแปดละสิบแปด
ฮะ
สิบแปดฝันมาเอาไม่แช่น้ำไม่แป้นเย่จ้างเขาเย่เอาไปแช่น้ำไว้
หนึ่ง
โอ้ฝันคือหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
เออฝันฝันเห็นหนึ่งแปดเดี๋ยวนี้ฝันแล้วฝันหนึ่งแปด
อืม
นี่ฝัน
ขันมือนี่พวกเขาสิว่าจังไดก็พ่อ
ที่พักสะกอนที่เฮ็ดแต่อันรัฐบาลไทย
สิเฮ็ดแต่รัฐบาลไทย
ครับ เพราะว่ามันบ่ทันหลุดเฮ็ดสี่หางวดมาบ่หลุด
ครับ
แต่ว่าเขาเรียกเราบ่เข้าจะคู่นี่ก็ก็ที่ขอพักก่อน
ครับ
ยันพี่น้อง FC เพิ่นเบิดกลางไปหลายเพิ่นบาปเพิ่นกรรม
แม่นอีหลีล่ะพ่อ
ตัวเพิ่น เขาก็ว่าเขาคักแต่มันบ่คักคือเขามันบ่ดีมันบาปเนาะเห็นบ่
เอาขอเอา เอาฟังทวนตัวเลขเด้อบาดนี้พ่อจะเพิ่มว่างสายเด้อ
ครับผม
เอาสำหรับแนวทางตัวเลขคุณพ่อสวาทชัยภูมิตำลาว วันที่ 13 มกราคม 2568 เด่นอ่าเด่น 9 เด่น 3 เด่น 7ถูกต้องบ่พ่อนี่
ถึกถึก
จับคู่ 93 73 74 72 20 60 ตัวระวัง 58 เลข 4 ตัว 7458 ถูกต้องว่าพ่อนี่
ถูกต้อง
บาทนี้ฝันเด็ด บาทนี้ฝันเด็ด ฝันเด็ดคือหนึ่งแปด
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล เน้นหนัก บาทนี้เน้นหนัก เน้นหนักเจ็ดสี่กับห้าแปดแม่นว่าพ่อ
แม่น
อืม
มีเลขสี่ตัวนะ
มีเลขสี่ตัวนำนะครับเจ็ดสี่ห้าแปดเลขฝันหนึ่งแปดฝันว่าเอาแป้นไปแช่น้ำที่พ่
จ้างเขาเลี้ยงไม่ให้แล้วเอาใส่น้ำ
อย่านตำรวจจับบ่เครื่องไปแช่น้ำ
บ่ยันยันมอดกินพะนะ
การพวก
ย่านมอดกิน
เออ
เอ้ฝันสำคัญนี่ฝันคุณพ่อนี่ ฝันงวดนั่นฝันว่าจังไดก็ว่าฝันว่าบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามเก้าที่
บอนบ้านบอนมาก็ลูกหลานนี่ละเขาเป็นงานกรุงเทพเขาขึ้นมาบ้าน
ครับ
ก็เลยไปถามไม่ได้ชื่อเขาเลยหนึ่งสามแปดเออหนึ่งสามเก้า
ครับ
มันนี่ต่อมามันก็มาออกสี่หกออกอายุไอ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 มันขึ้นมาบ้านน่ะ มันออกไปนั่นน่ะมันออกสี่หกน่ะ
ครับ
มันนี่ต่อมาเลยครับ มันบ่ออกแค่สองงวดมา มันสามงวดมา มันบ่ออก
ก็เลยลืม
ก็เลยลืมๆก็เอาจีชุดเชลจีเลยเรียกหยังก็เอาจีไว้สามเก้างวดงวดแล้วนี่บ่ได้จี
แมน งวดที่แล้วมันออกหนึ่งสามกับสามเก้าบู๊ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับเจ้าพอบ่ติดเรื่องใดเนี่ยสุเชียนี่ที่จีไว้สักเก้าสามเก้าสามได้แม่นบ่
เอาตัวเลขมาบัด ครับผม
แต่ว่าพาทำตัวพี่น้องเอฟซีเด้อเนาะว่าซั่นเนาะ
พลาดเลยตีพ่อ
พลาดเลย
เอาสำหรับแนวทางต่ำเล่าวคุณพ่อ สวัสดิ์ชัยภูมินะ ตามที่ช่วยพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ชัดเจนบ่น้อนะครับ
มือนี้ มือนี้รอบตัดเชือก
รอบตัดเชือกบ่พ่อคันบ่ออกคันบ่ถือกมือนี้สิพักแม่นบ่
ที่พักสักก่อน
พักเล่าวพักเล่าว
อีพ่อว่าหางวดแล้ว แต่แต่หลุด
แต่หลุดหางวดแล้วนะครับ
ว่าสั่นละว่า
มันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพ่อแม่นผู้ใดก็แล้วแต่อาจารย์ใดก็แล้ว แต่มันย่อมมีเขามีหลุดสิไป
ให้ให้
สิถือถือกสุงวดบ่ได้ดอกพ่อเป็นไปบ่ได้แน่นอน
ให้สติขึ้นมาก่อน
ครับผม
สติหลุดแล้ว
สติหลุดแล้วที่
เออ
เอาขอบคุณคุณพ่อละหลายนะครับ เดี๋ยวจะทั่วเอาอีกรอบนึงรัฐบาลไทยเด้อ
ครับ
ตอนนี้ลงลงเวทีก่อนพ่อ
ครับ
ครับผม อ้าวนี่คือตำเล่าวนะครับเมื่อนี้นะครับ วันที่ 13 มกราคม 2568 นะครับ ตามลาววันนี้ตามที่ช่วยพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม คุณพ่อเราบอกว่าถ้าเมื่อนี้หลุดสิขอพักนะครับญาติพี่น้องหมดเงินหมดคำหมดทรัพย์หมดสินว่าสั่นก็แมนความเล่าละพี่น้องนะครับ ผู้นำก็นำไปบ่ถูกบ่ถอดบ่ถอยบ่แมนดินะครับ
แห่งน้ำแห่ง
การลงทุน
แห่งน้ำแห่งจำแล้ว
อืมการลงทุนให้ระมัดระวัง
มันบ่เขา
FC นะครับผมอืมผู้ให้มากก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่ทน้องไว้ซ้ำนี้นะครับ ให้พี่น้องโชคหมานกันสู้ทุกคนเด้อนะครับ ให้ได้รับข่าวดีให้รวยๆกันนะครับเมื่อนี้สองทุ่มครึ่งเจอกันนะครับ อาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะแม่นนะครับผมหนาวหลายพี่น้องเบ้าข้างกับไตแข็งแล้วเดี๋ยวนี้เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องโชคหมานกันครับ สวัสดีครับผม.